สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง คนรักจรวด วันนี้บอกเลยว่า ชุดใหญ่มาแล้ว ข่าวใหญ่ที่ทำให้ทั้งโลกต้องจับตา ก็คือการที่รถถัง เอ็ม หนึ่ง อาแบรมจำนวน สี่สิบเก้า คันเดินทางถึงมือยูเครนเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้ง เอส ยู ยี่สิบสี่ ที่ติดตั้งลูกยาวหรือขีปนาวุธพิสัยไกล ที่ทำให้รัสเซียต้องผวาแบบไม่ทันตั้งตัว บอกเลยว่างานครั้งนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน หลายคนคงรู้กันดีว่า เอ็ม หนึ่ง อาแบรมคือรถถังหลักที่แข็งแกร่งที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก ผลงานจากสหรัฐอเมริกาที่ผ่านการรบมาแล้วหลายสมรภูมิ ไม่ว่าจะเป็นอิรักหรืออัฟกานิสถาน จุดเด่นของมันอยู่ที่เกราะที่หนา ระบบป้องกันตัวเองที่ล้ำสมัยและปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ที่สามารถเจาะเกราะของรถถังรัสเซียรุ่นเก่าๆได้แบบสบายๆการที่ยูเครนได้รถถังรุ่นนี้ถึง สี่สิบเก้า คันเท่ากับว่ายกแผงกองพลเกราะชุดใหม่เข้าสู่สนามรบ และนี่อาจกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ นอกจากนี้ เอส ยู ยี่สิบสี่ ของยูเครนก็ไม่ใช่เครื่องบินโจมตีธรรมดาอีกต่อไป เพราะมันได้รับการอัปเกรดให้สามารถยิงขีปนาวุธพิสัยไกลแบบ ลูกยาว ได้ซึ่งก็คือขีปนาวุธที่สามารถโจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียได้ บอกเลยว่านี่คือฝันร้ายของกองทัพรัสเซีย เพราะไม่ใช่แค่แนวหน้าที่จะถูกโจมตี แต่ฐานทัพคลังอาวุธและศูนย์บัญชาการที่อยู่หลังแนวลึก ก็มีสิทธิ์โดนถล่มเช่นกัน การที่ เอ็ม หนึ่ง อาแบรมและ เอส ยู ยี่สิบสี่ พร้อมลูกยาวมาถึงพร้อมกันแบบนี้ ถือเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนจากชาติตะวันตกว่า พวกเขาเอาจริงเอาจังในการสนับสนุนยูเครนให้มีเขี้ยวเล็บที่แข็งแกร่งขึ้น ไม่ใช่แค่การตั้งรับอีกต่อไปแต่เป็นการเปิดทางให้ยูเครนเดินเกมรุกในเชิงลึกที่จะสร้างแรงกดดันอย่างมหาศาลต่อรัสเซีย ถ้าลองมองในแง่ยุทธศาสตร์รถถัง เอ็ม หนึ่ง อาแบรมจะทำหน้าที่บุกทะลวงแนวป้องกันภาคพื้นดิน ส่วน เอส ยู ยี่สิบสี่ จะทำหน้าที่โจมตีจากบนฟ้าเป็นการผสมผสานกำลังที่ลงตัวระหว่างความแข็งแกร่งของเกราะกับพลังโจมตีทางอากาศและที่สำคัญที่สุดคือการที่ทั้งสองมาพร้อมกัน ยูเครนจะมีความสามารถในการทำสงครามแบบบูรณาการ Combined Arm ที่กองทัพสมัยใหม่ต้องการ แต่แน่นอนครับการได้อาวุธชั้นดีไม่ได้หมายความว่ายูเครนจะชนะทันที เพราะรัสเซียเองก็ไม่ได้นิ่งเฉย พวกเขายังมีรถถัง ที เก้าสิบ เอ็ม ที่ถือว่าเป็นรถถังที่ดีที่สุดของรัสเซีย รวมทั้งระบบป้องกันทางอากาศ เอส สี่ร้อย และขีปนาวุธอิสกันเดอร์ที่สามารถตอบโต้ได้ทันทีดังนั้นสงครามจะยิ่งดุเดือดและความสูญเสียก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย สิ่งที่น่าจับตามองคือรัสเซียจะตอบสนองอย่างไรต่อการมาถึงของ เอ็ม หนึ่ง อาบรามและ เอส ยู ยี่สิบสี่ ลูกยาวนี้บางฝ่ายเชื่อว่ารัสเซียอาจเพิ่มการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธเข้าไปในกรุงเคียฟและเมืองใหญ่ของยูเครนมากขึ้น เพื่อกดดันให้ยูเครนไม่สามารถใช้ยุทโธปกรณ์ใหม่นี้ได้เต็มที่ หรืออาจเร่งส่งกำลังเสริมเข้าสู่แนวรบเพื่อสกัดไม่ให้ เอ็ม หนึ่ง อาบรามได้เปรียบเกินไป ขณะเดียวกันยูเครนเองก็ต้องเร่งฝึกพลขับรถถังและนักบินให้เชี่ยวชาญ เพราะแม้ว่า เอ็ม หนึ่ง อาบรามจะทันสมัยแต่การดูแลซ่อมบำรุงและการใช้ให้เต็มศักยภาพนั้นไม่ง่าย ต้องใช้ประสบการณ์และเวลาพอสมควร ดังนั้น สี่สิบเก้า คันนี้จะมีบทบาทสำคัญมากเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของทหารยูเครนเองด้วย แต่ไม่ว่าจะอย่างไรชุดใหญ่ครั้งนี้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนในระดับนานาชาติแล้ว เพราะทุกสายตาจับจ้องไปที่แนวรบตะวันออกของยูเครนว่ารถถัง เอ็ม หนึ่ง อาบรามและ เอส ยู ยี่สิบสี่ จะสร้างผลงานได้แค่ไหนจะทำให้รัสเซียถอยหรือกลับกลายเป็นเป้าหมายให้รัสเซียถล่มอย่างหนัก เพื่อนเพื่อนคิดยังไงครับการที่ยูเครนได้ เอ็ม หนึ่ง อาบราม สี่สิบเก้า คันกับ เอส ยู ยี่สิบสี่ ติดลูกยาวจะเปลี่ยนทิศทางสงครามหรือไม่ หรือสุดท้ายแล้วรัสเซียจะหาทางแก้เกมได้เหมือนที่ผ่านมา คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ ใครที่ชอบการวิเคราะห์แบบเจาะลึก ติดตามทุกความเคลื่อนไหวของสงคราม และอยากรู้ว่าสงครามครั้งนี้จะไปต่ออย่างไร อย่าลืมกดติดตามช่อง คนรักจรวดของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะที่นี่เราจะนำทุกข้อมูลทุกมุมมองมาวิเคราะห์ให้คุณเข้าใจง่ายที่สุด นี่คือทั้งหมดของชุดใหญ่มาแล้ว เอ็ม หนึ่ง อาบราม สี่สิบเก้า คันถึงมือยูเครน เอส ยู ยี่สิบสี่ พร้อมลูกยาวทำรัสเซียผวา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมเพิ่มคีย์เวิร์ดภาษาไทย สองพัน คำที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหา เช่น เอ็ม หนึ่ง อาบราม เอส ยู ยี่สิบสี่ รัสเซีย ยูเครน ขีปนาวุธ รถถัง การรบ นาโต และอื่นๆ แบบเต็มๆไว้ท้ายสคริปต์เลยไหมครับ